เมื่อคำว่าความตายค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใกล้ ลมหายใจที่เคยเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ เริ่มแผ่วเบาลง ร่างกายที่เคยแข็งแรง เริ่มไม่ตอบสนอง ความทรงจำทั้งชีวิตเหมือนสายน้ำที่ไหลย้อนกลับมาอย่างเงียบงัน บางภาพชัดเจนราวเพิ่งเกิดเมื่อวาน บางภาพเลือนรางเหมือนหมอกยามเช้า และในช่วงเวลานั้นเอง สิ่งหนึ่งกำลังทำงานโดยที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยจับต้องได้ แต่มีพลังยิ่งกว่าสิ่งใด นั่นคือ จิต จิตไม่ใช่ร่างกาย จิตไม่ใช่สมอง จิตคือผู้รู้ ผู้รับ ผู้จำ ผู้คิด และผู้เลือกมาตลอดทั้งชีวิต ในยามที่ร่างกายยังแข็งแรง จิตอาศัยร่างกายเป็นบ้าน แต่เมื่อบ้านหลังนี้เริ่มพังลง จิตก็เริ่มมองหาที่ไปใหม่อย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องมีใครบอก ในวินาทีสุดท้ายก่อนลมหายใจจะขาด จิตจะไม่คิดเรื่องอนาคต ไม่คิดเรื่องอดีตอันไกลโพ้น แต่จะเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคยที่สุด สิ่งที่ฝังแน่นที่สุดในใจ สิ่งที่ทำซ้ำบ่อยที่สุดในชีวิต บางคนเห็นภาพลูกหลาน บางคนเห็นเงินทอง บางคนเห็นความผิดที่เคยทำ บางคนเห็นความดีที่เคยช่วยเหลือผู้อื่น ภาพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากใครมาฉายให้ดู แต่เป็นผลจากการสะสมของใจตัวเอง จิตสุดท้ายไม่ต้องใช้เหตุผล ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องมีภาษา มันเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่งที่เด่นชัดขึ้นมา และความรู้สึกนั้นเองจะเป็นเหมือนแรงผลักดันส่งจิตให้เคลื่อนไปข้างหน้า เหมือนลูกศรที่ถูกปล่อยออกจากคันธนู ทิศทางขึ้นอยู่กับแรงที่สะสมไว้ต่อหน้า ถ้าทั้งชีวิตใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความอาฆาต ความอิจฉา ความโลภ ความกลัว จิตในวาระสุดท้ายก็จะสั่นไหว หวาดระแวง กระวนกระวาย เหมือนคนหลงทางในความมืด ความรู้สึกเช่นนั้น จะพาจิตไปสู่ภพภูมิที่สอดคล้องกับความหนัก ความทึบ ความอึดอัด โดยไม่ต้องมีใครตัดสิน ไม่มีใครพิพากษา เป็นเพียงแรงดึงดูดของสภาพใจเอง แต่ถ้าทั้งชีวิตใจคุ้นเคยกับการให้ การให้อภัย ความเมตตา ความสบายใจ ความรู้จักพอ จิตในวาระสุดท้ายจะเบา นุ่ม สงบ แม้จะมีความเสียดายอยู่บ้าง แต่ไม่ดิ้นรน ไม่ต่อต้าน ความรู้สึกเช่นนั้น จะพาจิตเคลื่อนไปสู่ภพภูมิที่โปร่ง เบา สว่าง และเอื้อต่อการเริ่มต้นใหม่ หลายคนถามว่า หลังความตายเราจะไปไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สภาพของจิต ถามว่าจิตหนักหรือเบา สว่างหรือมืด ฟุ้งซ่านหรือสงบ เพราะจิตจะไปในที่ที่เหมาะกับมันเอง เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงบนดิน ดินแบบไหน เมล็ดแบบไหน ผลก็ย่อมออกมาแบบนั้น บางจิตเมื่อออกจากร่างแล้วยังสับสน ยังไม่รู้ว่าตนเองตายแล้ว เพราะความยึดติดในร่าง ในบ้าน ในคนรัก ในทรัพย์สิน ยังแน่นหนา ใจยังวนเวียน ยังเฝ้ารอ ยังห่วงใย ยังเสียดาย จิตเช่นนี้จะเร่ร่อนวนเวียนอยู่กับความคุ้นเคย จนกว่ากำลังของกรรมจะพาไปต่อ บางจิตเมื่อออกจากร่างแล้วกลับรู้สึกโล่ง เหมือนปลดภาระหนักที่แบกมานาน ความเจ็บ ความปวด ความเหนื่อย ความทุกข์ทางกายหายไป เหลือเพียงใจที่รับรู้ล้วนๆ ใจเช่นนี้จะพร้อมเคลื่อนไปตามแรงบุญหรือแรงกรรมที่สั่งสมไว้ ไม่มีใครถูกลากไป ไม่มีใครถูกผลักตก ไม่มีมือใดมาจับจิตโยนไปไหนทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามแรงของการกระทำที่สั่งสมไว้เอง คำพูดที่เคยพูด ความคิดที่เคยคิด การกระทำที่เคยทำ ทุกอย่างไม่หายไปไหน มันหล่อหลอมเป็นนิสัยของใจ และนิสัยของใจนี่แหละ คือพาหนะของจิตหลังความตาย หลายคนกลัวนรก เพราะคิดว่าเป็นสถานที่น่ากลัว แต่แท้จริงแล้ว นรกเริ่มต้นตั้งแต่ใจที่เร่าร้อนด้วยโทสะ ใจที่แผดเผาด้วยความอิจฉา ใจที่ร้อนรนด้วยความโลภ ใจที่หวาดกลัวเพราะความผิดที่ตนเองรู้ดีอยู่แก่ใจ เมื่อใจคุ้นกับสภาพแบบนี้มากๆ หลังความตายใจก็เพียงแค่ไปอยู่ในสภาพที่คุ้นเคยยิ่งขึ้นเท่านั้น สวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เริ่มต้นจากสถานที่บนฟ้า แต่เริ่มจากใจที่อิ่มเอมจากการให้ ใจที่สงบจากการไม่เบียดเบียน ใจที่อ่อนโยนจากการเมตตา ใจที่สบายจากการไม่เอาเปรียบผู้อื่น ใจเช่นนี้เมื่อหลุดจากร่างก็เหมือนคนที่กลับบ้านที่คุ้นเคย แต่ไม่ว่าจะไปที่ใด การเดินทางยังไม่จบ เพราะทุกภพภูมิยังอยู่ภายใต้ความไม่เที่ยง เมื่อเหตุปัจจัยหมดลง จิตก็ต้องเคลื่อนไปต่ออีกครั้ง วนเวียนอยู่ในกระแสของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเรียนรู้บางอย่างได้ครบถ้วน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การคาดเดาว่า หลังตายจะไปไหน แต่คือการถามตัวเองในขณะที่ยังมีลมหายใจว่า ทุกวันนี้เรากำลังสะสมอะไรให้กับจิตของเรา ความคิดแบบไหนที่เราปล่อยให้เกิดซ้ำๆ คำพูดแบบไหนที่เราใช้จนเป็นนิสัย การกระทำแบบไหนที่เราทำจนชิน เพราะทั้งหมดนี้กำลังฝึกจิตให้เคยชินกับสภาพหนึ่งสภาพใด จิตไม่ได้เปลี่ยนทันทีในวินาทีสุดท้าย มันเป็นผลรวมของทั้งชีวิต วินาทีสุดท้ายเป็นเพียงช่วงที่สิ่งที่ฝึกมาทั้งหมดแสดงผลพร้อมกัน หากทั้งชีวิตไม่เคยฝึกใจให้สงบ อย่าหวังว่าจิตจะสงบได้ง่าย ๆ ในวาระสุดท้าย หากทั้งชีวิตไม่เคยปล่อยวาง อย่าหวังว่าจิตจะปล่อยได้โดยไม่ฝืน แต่ข่าวดีก็คือ ทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่ คือโอกาสใหม่ในการฝึกใจ ไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นคนดีสมบูรณ์แบบ แค่ค่อยๆ ลดการเบียดเบียน เพิ่มการเข้าใจ ลดความโกรธ เพิ่มความเมตตา ลดความอยากไม่รู้จบ เพิ่มความพอใจในสิ่งที่มี แค่นี้ก็เปลี่ยนทิศทางของจิตได้แล้ว เมื่อวันหนึ่งความตายมาถึงจริงๆ จิตที่ได้รับการฝึกจะไม่ตื่นตระหนกเหมือนคนไม่รู้ทาง แต่จะเหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าเส้นทางยังมีต่อ เพียงแค่เปลี่ยนพาหนะจากร่างกาย เป็นการเดินทางของใจล้วนๆ และปลายทางก็จะเป็นไปตามน้ำหนักของใจนั่นเอง ไม่มาก ไม่น้อย ไม่ผิดพลาด หลังความตาย เราไม่ได้ไปตามคำอธิษฐานของคนอื่น ไม่ได้ไปตามพิธีกรรม ไม่ได้ไปตามคำพูดใคร แต่ไปตามสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ในระดับลึกที่สุดของใจ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการดูแลจิตในวันนี้จึงสำคัญยิ่งกว่าการกังวลถึงวันสุดท้าย เพราะวันสุดท้ายเป็นเพียงผลของวันนี้ทั้งหมดที่เราสร้างมาเอง
ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะจบลง ขอให้ทุกท่านค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองเบาๆ ว่า ทุกวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้ เราได้ดูแลจิตของเราดีพอหรือยัง ความตายไม่ได้น่ากลัว แต่น่ากลัวตรงที่เรายังไม่เคยรู้จักใจของตัวเอง ถ้าเราเริ่มฝึกใจตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาต้องจากไป จิตจะไม่หลง ไม่กลัว และไม่วุ่นวาย หากคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณสงบลงได้เพียงเล็กน้อย ขอเชิญกดติดตามช่องธรรมะกล่อมใจ เพื่อรับฟังธรรมะเบาๆ ก่อนนอน เรื่องเล่าธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังได้ทุกวัย ทุกช่วงชีวิต ขอให้ธรรมะเป็นเพื่อน และความสงบค่อยๆ เติบโตในใจของคุณ ขออนุโมทนาบุญและขอบคุณที่รับฟังจนจบ